ปัญหาหนักใจครับ การเกิดรูขึ้นที่ยาหม่อง เราพบวิธีแก้ไขมาดูได้ในวิดีโอชุดนี้กันนะครับ ไร่ห้าดาว เรื่องแก้ปัญหารูที่ยาหม่องในชุดสีน้ำเงิน ไร่ห้าดาวจากช่างภาพที่รักการเดินทาง ต่อยอดเป็นเกษตรกรที่รักการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สมาชิกที่ต้องการแวะพักหรืออบรม กรุณาแจ้งล่วงหน้านะครับ เผื่อผมติดภารกิจการเดินทางอยู่ วิดีโอของไร่ห้าดาว คลังความรู้ปุ๋ยความคิด แบ่งออกเป็นชุดสีต่างๆ สีเขียวเป็นชุดวิดีโอของพืชพันธุ์ไม้ที่มีอายุสั้น สีแดงต้นไม้พันธุ์ไม้ที่มีอายุยืนยาวนานกว่า สีส้มเป็นระบบเครื่องมือวิธีการต่างๆ สีน้ำเงินเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มของกินของใช้ และสีชมพูเป็นเรื่องราวจิปาถะหลากหลายฟังเสียงกางเต็นท์ฝึกอบรม ส่วนเนื้อหาอบรมอย่างเข้มข้น ตำราคู่มือดูท้ายวิดีโอนะครับ ไร่ห้าดาว คลังความรู้ปุ๋ยความคิดสำหรับทุกๆท่าน ปัญหาของคนที่ทำยาหม่องเองแบบโฮมเมดนะครับ ก็คือทำที่บ้าน อย่างไร่ห้าดาวเราเนี่ยทำที่สวน เราพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีรู ตรงยาหม่องที่เย็นแล้วนะครับ เหมือนในรูปนี้เนี่ย แล้วก็หาวิธีแก้ไขอยู่พอสมควร ก็ไม่พบว่ามีใครมาสอน กระบวนการในการแก้ไขนะครับ เราค้นพบวิธีการแก้ไขรูอันนี้ได้นะครับ ด้วยตัวเราเอง แล้วก็นำมาแบ่งปันกันครับ นี่คือยาหม่องที่เราแก้ไขทำให้การผลิตในล็อตหลังๆของเราเนี่ยเรียบร้อยขึ้น อย่างไรก็ตามยังเป็นโฮมเมดอยู่นะครับ ความเนียบความสมบูรณ์คงไม่เท่าโรงงาน ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ มีลิงก์สนใจสั่งซื้อได้ใต้วิดีโอครับ จุดเด่นของเรานะครับ ก็คือว่ายาหม่องของเรามีขนาดใหญ่ หากเทียบกับท้องตลาดนะครับ เป็นความลับเลยครับ ก็คือมีขนาดใหญ่มาก เทียบกันต่อน้ำหนักแล้วเนี่ย ถือว่าราคาถูกกว่าเยอะเลย นี่คือข้อดีนะครับ ข้อด้อยคืออาจจะมีรูในช่วงแรกๆ ตอนนี้เราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว กระบวนการในการแก้ไขรูที่เกิดขึ้นหลังจากยาหม่องเย็นเนี่ย ไม่ได้อยู่ในกระบวนการผลิตนะครับ เพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยคงมีคนสอนมากมายแล้วเราคงไม่ได้สอน เพียงแต่บอกว่าต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อให้ยาหม่องละลายเข้ากันได้ดี และเราใช้ บีแว็ก มาร่วมด้วยเพื่อเพิ่มคุณภาพของยาหม่องให้มีความนุ่มนวลอ่อนโยนต่อผิวยิ่งขึ้นครับ กระบวนการนี้ก็คือควรจะต้มยาหม่องนะครับ ไม่ต้มโดยตรง ต้มในน้ำร้อน นี่คือเทคนิคแรกครับ เมื่อเราต้มได้แล้วเนี่ย ให้บรรจุยาหม่องลงขวดในขณะที่ยังมีความร้อนอยู่ ย้ำนะครับ บรรจุยาหม่องในขณะที่ยังร้อนอยู่ นี่คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งครับ ซึ่งคงรู้ดีครับ ก่อนถึงขั้นตอนที่สอง ผมมีเคล็ดลับคือผมจะต้องต้มน้ำใส่กาน้ำร้อนไว้ก่อนนะครับ คือช่วงที่กำลังเทเนี่ยต้องมีน้ำที่เดือดพร้อมอยู่แล้วในกาน้ำร้อน เราจะใช้น้ำร้อนที่เราต้มไว้มาทำอะไร มาดูกันได้เลยนะครับ ถาดที่ผมใช้ในการวางขวดยาหม่องลงไปเนี่ยจะมีน้ำร้อนอยู่ข้างล่างมองเห็นนะครับ ที่เห็นใสๆนะฮะ แล้วก็มีการเทน้ำร้อนเพิ่มเติมเป็นระยะระยะ นี่คือเคล็ดลับข้อที่สอง ไม่ให้ยาหม่องเย็นเร็วเกินไป แล้วก็มีการเทน้ำร้อนใส่ให้ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น รักษาอุณหภูมิของตัวยาในยาหม่องนะครับ ให้มันค่อยๆเย็นตัวลง และสุดท้ายครับก็ครอบคลุมด้วยผ้าขาวบาง ป้องกันแมลงหรือฝุ่นตกลงไปในยาหม่องของเรา นี่คือความเรียบร้อยของยาหม่อง หลังจากที่เราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเราไม่ได้ใช้สีที่เป็นสีสังเคราะห์ยาหม่องของไร่ห้าดาวเนี่ยจะมีสีจืดจางลงบ้างเมื่อเก็บไว้ในหลายๆวันนะครับ แม้ว่าสีจะจืดจางลง แต่เราก็มีข้อดีมาชดเชยครับ คือเรามีน้ำมันที่มีคุณภาพสูง ช่วยในการถนอมผิวทำให้ตัวยาหม่องเนี่ยมีความอ่อนโยน แล้วก็ผิวเนี่ยไม่ระคายเคืองจนเกินไป นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ ยังมีส่วนผสมที่ดีๆสมุนไพรอีกหลากหลาย จนได้ชื่อว่ายาหม่องสมุนไพร plus ก็คือบวกสิ่งดีๆ นี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกวิว และลูกค้าทุกท่านที่ซื้อสินค้าจากไร่ห้าดาวขอบพระคุณมากครับ ไร่ห้าดาวต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe และลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าและบริการของเรานะครับ สินค้าของเราจะมีสีจืดจางลงบ้างนะครับ เนื่องจากใช้สีธรรมชาติ แต่มีพิเศษครับสำหรับยอดซื้อตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ บาทขึ้นไป ส่งฟรีในประเทศ ยังได้เข้ากลุ่มคลังความรู้ ซึ่งเป็นกลุ่มพิเศษสำหรับลูกค้าของไร่ห้าดาวโดยเฉพาะนะครับสำหรับสมาชิกคือผู้ชำระเงินสมัครเข้าร่วมกลุ่ม ปุ๋ยความคิด หนึ่ง หรือ สอง ตามระยะเวลาที่กำหนด เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่เป็นเจ้าของฟาร์ม เจ้าของสวนหรือกิจการ ที่ต้องการความคิดและตัวอย่างดีๆ เพื่อไปพัฒนาสวน ฟาร์ม หรือกิจการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นสำหรับหลักสูตรฝึกอบรมของไร่ห้าดาวเป็นแบบเข้มข้นนะครับ เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องการความรู้วิธีการภาคปฏิบัติ ซึ่งแตกต่างจากของฟรีที่เราหาได้ทั่วๆไปตามโลกออนไลน์ ท่านที่คิดว่าจริงจังต้องการให้สวน ฟาร์ม หรือกิจการก้าวหน้า และมีความพร้อมที่จะเดินทางมาอบรมที่ไร่ห้าดาว สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Facebook ของไร่ห้าดาวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe และทุกกำลังใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณมากครับ จากไร่ห้าดาว